คุณสมศรีคือแม่ผมเอง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
วันนี้จะมาพาไปทำบุญกันที่วัดสระเกศนะครับ หรือว่าวัดภูเขาทองเนาะ ขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะครับ ก็หยอดตู้ไป สี่สิบสาม บาทเนาะ แล้วก็ ไปสถานีสามยอดนะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ
มาเจอก่อสร้างพอดีเลยเชียว หลังจากต่อ เอ็ม อาร์ ที จากตรง เซ็นทรัลลาดพร้าว มาลงสถานีสามยอดนะครับ แล้วก็เดินต่อไปอีกเล็กน้อยเนาะ
การเดินทางจาก เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะครับ ออกประตูสามเนาะ เดินออกไปถนน แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามถนนมหาชัยเนาะ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ แล้วก็ไปเจอแยกที่ตัดผ่านถนนบำรุงเมืองนะครับ ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าแยกบ้านบาทหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีเอ่อ เหมือนเป็นสถานที่ในการทำบาตรอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็เจอสี่แยกนะครับ ตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ อ่าข้ามสะพานเล็กๆไปหน่อยนึงนะครับผม อ่าหลังจากที่ลงสะพานแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายเนาะเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอ กับทางเข้าวัดแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม ก่อนที่จะพาขึ้นไปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปไหว้กับ หลวงพ่อโชคดีก่อนนะครับ หลวงพ่อโชคดีมีความเชื่อว่าใครมาไหว้แล้วก็จะเจอแต่กับสิ่งที่ดีๆนะครับ มีโชคดีกันทั่วหน้าเนาะ ภาพสั่นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าใช้โทรศัพท์เดินไปแล้วมันไม่ได้กันสั่นให้เนาะ เดี๋ยวจะค้างไว้ให้หลายๆคนได้ไหว้กันแล้วก็ขอพรกันนะครับ ทางขึ้นไม่ชันนะครับ แต่ว่าขั้นบันไดแต่ละขั้นจะค่อนข้างเตี้ยเนาะ สำหรับหนุ่มสาวอาจจะรู้สึกขัดๆเนาะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้สูงวัยหน่อยก็อาจจะกำลังพอดีนะครับ ไม่ต้องยกขาเยอะแยะเนาะ
กาแฟในวัด <coughs> ร้านจะอยู่ตรงทางขึ้นเลยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ วิวจากร้านนะครับ <coughs> เสียงละอองน้ำ
จุดนี้เป็นจุดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม หลวงพ่อพระประธานนะครับ เป็นพระรูปปางสมาธิที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่เลื่องลือแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยท่านจะประทานบารมีสติปัญญาหนทางแก้ปัญหาให้แก่ผู้มากราบไหว้นะครับ
ตอนนี้กำลังจะเดินไปวัดสุทัศน์นะครับผม มาวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศแล้วเราก็ต้องไม่พลาดวัดสุทัศน์เนาะ
เดินไปวัดสุทัศน์นะครับ ย้อนมาบำรุงเมืองเนาะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอกับเสาชิงช้าที่หลายคนรู้จักกันนะครับ มาถึงหน้าวัดสุทัศน์แล้วนะครับ วัดจะอยู่ ด้านหน้า ของเสาชิงช้าเลยนะครับ วัดสุทัศน์ผมถ่ายมาให้ดูหน่อยเดียวนะครับ เพราะว่าไปตรงกับช่วงเขาสวดมนต์กันพอดีเนาะ หลังจากนั้นก็แวะไปกินข้าวที่ดีโอนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันเนาะ ลาด้วยภาพข้าวที่กินวันนี้เลยนะครับ